สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ คลิปนี้กี้มาแจ้งราคามันสำปะหลัง หรือราคาหัวมันสดณโรงแป้งจังหวัดนครราชสีมาล่าสุดนะคะ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยจ้า
เชื้อแป้ง 30% อำเภอเมือง 2 บาท 70 สตางค์ถึง 3 บาทต่อกิโล ปักธงชัย 2 บาท 95 สตางค์ต่อกิโล สีคิ้ว 2 บาท 90 สตางค์ถึง 3 บาทต่อกิโล หนองบุญมาก 2 บาท 60 สตางค์ถึง 2 บาท 85 สตางค์ต่อกิโล คอนบุรี 2 บาท 65 สตางค์ต่อกิโล เสิงสาง 2 บาท 75 สตางค์ถึง 3 บาทต่อกิโล พิมาย 2 บาท 80 สตางค์ต่อกิโล ด่านขุนทด 2 บาท 85 สตางค์ถึง 2 บาท 95 สตางค์ต่อกิโล ขามทะเลสอ 2 บาท 85 สตางค์ต่อกิโล ชุมพวง 2 บาท 85 สตางค์ต่อกิโลจ้ะ เชื้อแป้ง 25% นะคะ อำเภอเมือง 2 บาท 30 สตางค์ถึง 2 บาท 60 สตางค์ต่อกิโล ปักธงชัย 2 บาท 55 สตางค์ต่อกิโล สีคิ้ว 2 บาท 65 สตางค์ถึง 2 บาท 75 สตางค์ต่อกิโล หนองบุญมาก 2 บาท 30 สตางค์ถึง 2 บาท 50 สตางค์ต่อกิโล คอนบุรี 2 บาท 35 สตางค์ต่อกิโล เสิงสาง 2 บาท 35 สตางค์ถึง 2 บาท 70 สตางค์ต่อกิโล พิมาย 2 บาท 55 สตางค์ต่อกิโลจ้ะ ด่านขุนทด 2 บาท 45 สตางค์ถึง 2 บาท 55 สตางค์ต่อกิโล ขามทะเลสอ 2 บาท 45 สตางค์ต่อกิโล ชุมพวง 2 บาท 50 สตางค์ต่อกิโล กากแห้งนะคะ โคราชอำเภอเมือง 4 บาท 50 สตางค์ถึง 4 บาท 60 สตางค์ต่อกิโล ชลบุรีอำเภอเมือง 4 บาท 50 สตางค์ถึง 5 บาทต่อกิโล ราคามันเส้นณโกดังผู้ส่งออกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยุธยา นครหลวง บางไทร ท่าเรือ ราคาอยู่ที่ 7 บาท 40 สตางค์ถึง 7 บาท 75 สตางค์ต่อกิโลค่ะ
โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย